การจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเชื้อสายจีน ใกล้เทศกาลตรุษจีนเข้ามาแล้วนะครับ ไปดูกันหน่อยว่าหลายๆจังหวัดเขาเตรียมซื้อของไหว้กันคึกคักแค่ไหน อย่างที่โคราชคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าหมูจะแพงแต่ปรากฏว่ายอดจองหมูหันนั้นเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ ผู้ประกอบการหมูหันชื่อดังอย่างร้านหมูหันโคราชาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าสั่งออเดอร์จองซื้อหมูหันทั้งตัวเข้ามาอย่างคึกคักนะครับมียอดจองแล้วกว่าหนึ่งร้อยตัวทางร้านต้องสต็อกลูกหมูเอาไว้กว่าสองร้อยตัวเพื่อให้เพียงพอ แม้ว่าปัจจุบันสถานการณ์ต้นทุนราคาหมูทั้งตัวจะสูงขึ้นจากเดิมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ตามแต่ลูกค้าเองก็เข้าใจนะครับทางร้านเขาก็ต้องปรับราคาขายขึ้นจากเดิมขายตัวละหกร้อยถึงแปดร้อยบาทตอนนี้ต้องเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ก็ยังมีลูกค้าที่มาสั่งซื้อในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นจำนวนมากไปฟังเสียงเจ้าของร้านหมูหันครับ
ก็แพงนะฮะถือว่าก็ขึ้นมาค่อนข้างเป็นร้อยเหมือนกันแต่ว่าผลกระทบของร้านผมก็ แค่ว่าแทบแทบจะน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะฮะส่วนตรุษจีนนี้ก็ยอดจองมาก็น่าจะตอนนี้เราสต็อกหมูไว้ประมาณสองร้อยตัวนะฮะสำหรับตรุษจีนตอนนี้จองมาก็เกือบร้อยแล้วครับ เกือบร้อยตัวแล้วนะฮะ
ดูหมูหันไปแล้วพาไปดูที่จันทบุรีครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นไอเดียสุดแปลกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาคาร์ฟจริงๆนะเป็นขนมเข่งรูปปลาคาร์ฟครับสีสันสวยงามแบบนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมเข่งธรรมดาธรรมดาจนได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับเขาขายขนมเข่งรูปปลาคาร์ฟนี้คู่ละยี่สิบห้าบาททางร้านเนี่ยเปิดรับออเดอร์แค่ไม่กี่วันปรากฏว่ามียอดสั่งซื้อเข้ามากว่าหกร้อยตัวแล้ว ส่วนขนมปุยฝ้ายขายลูกละยี่สิบบาทวุ้นรูปสัตว์ต่างๆขายถ้วยละสิบบาทเท่านั้นครับ ลงใต้ไปที่นราธิวาสบรรยากาศการซื้อของเครื่องเซ่นไหว้ที่ตลาดเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสปีนี้ปรากฏว่าไม่คึกคักเท่ากับปีก่อนส่วนหนึ่งเป็นเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนขาดรายได้บางคนตกงานก็เลยไม่มีกำลังซื้อไม่มีกำลังในการจับจ่ายเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการใช้จ่ายช่วงตรุษจีนปีนี้ แม่ค้ารายหนึ่งเขาบอกว่าถึงแม้ปีนี้เศรษฐกิจจะแย่กว่าทุกๆปีทำให้ยอดขายลดลงแต่การขายขนมเข่งก็ยังได้รับความนิยมจากลูกค้าอยู่ยอดขายเนี่ยตอนนี้ประมาณ สองพัน กว่ากิโลกรัมแล้วนะครับ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างครับมีการเอาโคมจีนเต็งลังสีแดงนะครับมาประดับบริเวณประตูทางเข้าออกแบบนี้คุณผู้ชมเพื่อความเป็นสิริมงคลถือว่าเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับที่นายกสั่งให้เอามาประดับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ทั้งนี้ตามความเชื่อของคนจีนโคมจีนเต็งลังนี้ถือเป็นเครื่องชี้นำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นบ้านที่ห้อยโคมจีนก่อนช่วยให้คนในบ้านนี้มีความสุขความเจริญร่ำรวยมีแสงสว่างโชติช่วงชัชวาล ด้านศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงตรุษจีนปี หกห้า ในปีนี้ พบว่าบรรยากาศปีนี้ไม่คึกคักครับมีเงินสะพัด สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทติดลบจากตรุษจีนปีก่อนถึง สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และเป็นการติดลบต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้วหลังมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังเป็นมูลค่าเงินสะพัดที่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาทเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปฟังเสียงอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ลดทั้งซื้อหมู ซื้อไก่ซื้อเป็ดเพราะฉะนั้นราคาหมูเนี่ยมีผลในการใช้จ่ายในช่วงตรุษจีนจริง แต่ราคาหมูนั้นเป็นตัวแปรเฉยๆที่เราใส่เข้าไปในเรื่องหมูแพงเพราะว่าคนจะจดจำเรื่องของหมูแพง แต่มันยังมีทั้งราคาน้ำมันปาล์มยังมีทั้งราคาน้ำมันยังมีทั้งราคาไข่ราคาไก่เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นนะครับว่าคนเองก็จะลดพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยลง
ผลสำรวจยังพบว่าครัวเรือนไทยมีปัญหาหนี้สินค่อนข้างสูงโดยเฉพาะผู้มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเร่งเติมเงินในกระเป๋าของประชาชนร่วมกับการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆเช่นคนละครึ่งช็อปดีมีคืนและต้องควบคุมโควิด สิบเก้า ให้ได้ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เพื่อให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวในไตรมาสที่สอง โดยทางศูนย์พยากรณ์ยังมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ